สวัสดีค่ะ วันนี้เดินไปคุยไปนะคะ ตามประสาของเริงอีกเช่นเคย วันนี้จะมาเล่าว่า ทำไมเริงถึงเริ่มต้นมาทำ YouTube อีกครั้งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เริงเคยทำ YouTube มาก่อนแล้วนะคะ ตอนเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นอ่ะทำได้นิดหน่อย แล้วเราก็หยุดไปเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นของการที่เราทำฟาร์ม แล้วมันมีอะไรยุ่งยากมากนะคะ แล้วเราก็ไม่มีเวลามาตัดต่อนะคะ สมัยนั้น แล้วลูกก็ยังเล็กนะคะ แล้วฟาร์มเราก็ยังไม่อยู่ตัว ผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังไม่อยู่ตัวนะคะ คือต้องทดลองอะไรมากมายนะคะ เริงก็เลยไม่ได้ทำ YouTube แล้วพอตอนนี้นะคะ 6 ปีผ่านไป 6-7 ปีผ่านไป เราเริ่มที่จะมีเวลามากขึ้นนะคะ ลูกๆก็โตแล้ว เราไม่ต้องช่วยเหลือเขามาก แล้วฟาร์มก็เริ่มอยู่ตัว คืออะไรมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าพอมีเวลามากขึ้น ก็เลยอยากที่จะ record นะคะ เอาไว้ดูนะคะ เพราะว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ เราก็อยากจะมีอะไรเก็บไว้ดูตอนเราอายุเพิ่มขึ้นกว่านี้ อย่างเช่น ตอนนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวนี้ อากาศดีมากเลย แดดสวย แล้วก็หิมะนะคะ ก็เต็มพื้นขาวโพลนไปหมดเลย เราก็อยากจะ memory หรือว่า record เก็บไว้นะคะ ทำคลิปเก็บไว้เผื่อปีหน้าเราก็จะได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงในวันนี้ เดือนนี้เวลานี้นะคะ ว่าสภาพภูมิอากาศมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นอกจากอยากจะเก็บความทรงจำไว้นะคะ เอาไว้ดูแล้วเราก็ประสบการณ์ชีวิต 50 ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็มีประสบการณ์ชีวิตหลายหลายอย่างนะคะ ทั้งดีทั้งไม่ดี ผิดหวัง เสียใจ การทำธุรกิจ เอ้ยไม่ใช่นะคะ การทำฟาร์มนะคะ บางทีมันก็ล้มเหลว บางทีมันก็ไปได้ดี บางทีมันก็มีข้อคิดหลายๆอย่างนะคะ ที่บางทีเราควรจะทำดีกว่านี้ หรือมีทางที่ดีกว่านี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราอยากมาทำYouTube อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มาเล่าต่อนะคะ นอกจากว่าเราอยากทำ YouTube เพื่อบันทึกไว้ดูนะคะ แชร์ประสบการณ์ชีวิตให้คนอื่นๆฟังนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่างานที่เราทำในฟาร์มนะคะ มีหลายอย่างบางทีเราก็อยากให้สื่อสารต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เริงอยากทำ YouTube ขึ้นมานี่ก็เพราะว่าอยากให้ครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ เขาได้ดูเขาจะได้เห็นว่าเราเป็นอยู่ยังไง ผ่านทาง YouTube นะคะ บางทีคุยโทรศัพท์กันเล่ากันนะคะ บางทีแบบว่ามันก็ไม่ได้เห็นถึงจะมี FaceTime นะคะ บางทีมันก็ไม่ได้รายละเอียดนะคะ เยอะเท่ากับที่เราทำไว้ในคลิปนะคะ นั่นแหละค่ะ เรียกเจ้าตัวเล็กนะคะ เด็กซี่มาแล้ว เรียกมาแล้วก็ต้องให้ ฮะ come come here sit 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 เด็กดิอ๋อไอตัวโตนี่ไม่รู้ไปไหน อ๋อ อยู่นู่น เดินเล่น บนหิมะ กลัวว่าหิมะจะแตกแล้วลงน้ำนะคะ กลัวเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นก็เปียกน้ำแล้วนี่ต้องรีบเข้าบ้าน เพราะว่ากลัวเขาจะเป็นปอดบวมนะคะ เริงจำได้เลยนะคะ ตอนแรกที่เริงทำ YouTube เนี่ย สามีเขาบอก อุ้ย ไม่รู้จะทำทำไมนะคะ เอาเวลาน่ะ ไปทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> เขาก็หัวเราะนิดๆนะคะ ถึงขนาดว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรนะเปิดเห็นด้วยสนับสนุนเรา แต่เรื่องนี้เขาไม่ค่อยสนับสนุน <laughs> เขาบอกเขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบออกกล้องอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ให้เขาออกกล้องหรอกค่ะ ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเสียเวลานะคะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยจะเห็นด้วย แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เขาอยากทำก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ยูต้องแบ่งเวลาให้ได้นะอะไรเงี้ย เพราะว่างานฟาร์มน่ะมันเป็นงานหลัก อันนี้ก็คือแค่งานสำรอง เราก็โอเคนะคะ เหมือนที่บอกนะ เราอยากจะเรียกอะไรนะ อยากจะตัดต่อเป็นนะคะ อยากจะเรียนรู้ในการตัดต่อ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเยอะนะคะ พอไปไปมามาเขาก็เห็นว่าเราตัดต่อนะคะ เฮ้ย อย่างนี้มันใช้ได้นี่ ตัดต่อให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกนะคะ ตอนนี้เขาก็เห็นด้วยนะคะ เออทำไปเถอะนะคะ เราก็เอาไปใช้ในฟาร์มของเราได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นเลยค่ะ นอกจากใช้ประโยชน์นะคะ จากฟาร์มเราแล้ว เราก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของเรา ประชาสัมพันธ์ฟาร์มของเรา เพราะว่าทำเก่งแค่ไหนแต่ขายไม่เป็นน่ะ มันก็จอดนะคะ แล้ว ยิ่งเราเป็นฟาร์มเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าเราทำมี YouTube มี บอกเรื่องเล่าของผลิตภัณฑ์เรา เรื่องเล่า <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> พูดผิดเรื่องเล่า ของผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเรานะคะ คนเขาจะชอบมากเลย โดยเฉพาะฝรั่งนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ willing to pay นะคะเขามีความยินดีที่จะจ่ายแพงนะคะ เพื่อให้ได้ อาหารที่มีคุณภาพ อาหารที่ผลิตโดยคำนึงถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าฟาร์มเริงเนี่ยเป็นออร์แกนิก หรือว่าฟาร์มอินทรีย์ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ นี่ก็ 8 ปีแล้ว แล้ว วิธีการทำของเรานี่เราจะทำเป็นแบบว่า batch ก็คือว่าทำผลิตภัณฑ์แต่ละครั้งอ่ะ เราทำไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันต้องทำมือนะคะ แล้ว อย่างเช่นเราทำชีสอะไรเงี้ยทำชีสนะคะ คนฝรั่งอ่ะ คนฝรั่งเศสเองอ่ะ ลูกค้าฝรั่งเศสเลย คนฝรั่งเศสเองเยอะมากเลย เขาบอกว่าชอบมาก <laughs> อันนี้ไม่รู้ยอเราหรือเปล่านะคะ เพื่อได้ของถูกไม่หรอกค่ะ <laughs> พูดไปงั้น เพราะว่าสินค้าที่ฟาร์มเนี่ย มันก็ค่อนข้างแพง เพราะว่ามันทำมือ แล้วยังจำได้ว่า พอเขารู้ว่า เออ เราเป็นคนไทยนะคะ แล้วมาทำชีสอย่างเงี้ย เขาชอบมากเลย เขาเอ้ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็เล่าเรื่องบอกเขานะ เขาก็โอ๊ย จ่ายให้อ่ะ จ่ายแพงบางทีนะ อย่างเช่นราคา 220 อะไรอย่างงี้เขาก็ให้เลย 250 เขาบอกว่า เดี๋ยวพวกเธอ ขายไม่ได้เยอะพวกเธอหยุดไป ฉันก็ จะหา นมสดๆ ดีๆ อย่างนี้ได้ที่ไหนล่ะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ เขาบอกส่วนมากลูกค้าเรื่องนี้น่ารักมากเลยนะคะ จากลูกค้าเนี่ย ก็กลายเป็นเพื่อนค่ะ อย่างช่วงคริสต์มาสเนี่ย ไปขายของอย่างนี้โอ้โห ลูกค้า เอาของขวัญมาให้นะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสอะไรมาให้ แต่เราเวลาเราขายของอย่างนี้ เราก็แถมให้ลูกค้านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราบอกลดราคาไม่ได้นะ ถ้าลูกค้าใหม่นะเขาบอกโอ้ลดราคาได้ไหมเราบอกเราไม่ลดนะ แต่ว่าฉันมีอันนี้แถมไปให้นิดหน่อยก็แล้วกัน ลองเอาไปทดลองชิมดูอะไรเงี้ย ถ้าเรามีสินค้าใหม่ๆ นั่นเลยค่ะ อุ้ยไปไกลแล้ว มันเลยหัวข้อว่าทำไมเราถึงอยากมาทำ YouTube ก็ที่บอกนะคะ ทำเพราะว่าบอกเล่าเรื่องราว story ของฟาร์มเราของผลิตภัณฑ์เรานะคะ ในเมื่อเราทำฟาร์มแล้ว นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์แล้วเราก็อยากขายได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าให้เขาฟังเนี่ย เขาบอกว่า ลูกค้าก็จะ เชื่อใจเราด้วยนะคะ นั่นเลยค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง เอาเลยค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ <laughs> เดินไปคุยไปนะคะ เรื่องตรงเป้าบ้างไม่ตรงเป้าบ้างก็ต้องขออภัยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า เรื่องก็พูดเท่าที่นึกได้นะคะ ไม่ได้เขียนอะไรมากมายก็ คิดว่าอยากจะเขียนเรื่องนี้ เอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็นั่นเลยค่ะ ก็เล่านะคะ บางทีก็ น้องหมาวิ่งไปไล่นู่นไล่นี่อะไรงี้ก็ต้อง วกไปก่อนแล้วก็วกกลับมาคืนนะคะ ไปไปมามาต้องขออภัยอย่างยิ่งนะคะ ใครที่ฟังแล้วมีประโยชน์ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ หรือใครที่มี ข้อแนะนำดีๆนะคะ เพื่อนๆถ้าเรื่องอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำ YouTube กันนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราคนไทยเราทำ YouTube กันเยอะมากเลยนะคะ มาเล่าให้ฟังที่อะไรเป็นเหตุจูงใจ ที่อยากทำ YouTube นะคะ อ๋อลืมไปนะคะ บางคนเขาบอกว่า เงินค่ะ เงินก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องแต่ก็ ไม่ได้เป็นเป้าหมายใหญ่โตอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีอีกแล้ว แต่ก็คงไม่หนาวมากเหมือนเมื่อคืน เพราะว่า มีเมฆบางๆ อุ้ยท้องฟ้าสีฟ้า ชัดแจ๋วเลย